มาจ้ะเพื่อนๆวันนี้เดี๋ยวต่อจะพามาทำยำวุ้นเส้นง่ายๆกินกันนะจ๊ะ ส่วนผสมก็มีมะเขือเทศ เอ่อหอมแขกขึ้นช่ายพริก มะนาว น้ำปลา น้ำตาลเคี่ยวจ้ะ แล้วก็นี่จ้ะวุ้นเส้นของเรา แล้วก็อันนี้ก็เป็นหมูรวน กุ้งแล้วก็หมูยอจ้ะ มาผสมน้ำยำรอไว้เลยนะจ๊ะ น้ำมะนาว สองสามสี่ เดี๋ยวต่อใส่ไปสี่ช้อนก่อนจ้ะ น้ำปลาก็ใส่ไปสัก ห้าช้อนสาม สี่ ไม่รู้นับเลขถูกหรือเปล่าเพื่อนๆดูเอาเองเด้อ <laughs> แล้วก็ใส่น้ำตาลเคี่ยวไปสักช้อนหนึ่งจ้ะ แล้วก็ใส่ พริกลงไปเลยจ้ะ แล้วก็ผสมน้ำยำให้เข้ากัน เดี๋ยวต่อจะชิมสักหน่อย โอเคแล้วจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราใส่ หมูยอหมูสับรวนแล้วก็กุ้งลงไปเลยจ้ะ น้ำเดือดแล้วเดี๋ยว เรามาลวกหมูยอกันนะจ๊ะเฮ้ยลวกวุ้นเส้นกันจ้ะ เดี๋ยวเอาวุ้นเส้นมาดูนะจ๊ะว่ามันโอเคหรือเปล่า ได้แล้วจ้ะเพื่อนๆ แล้วก็เอาวุ้นเส้นมาใส่ลงไปเลยจ้ะ คลุกให้เข้ากันเลยจ้ะเพื่อนๆ เราไม่ได้ตัดวุ้นเส้นเลยจ้ะ ใส่หอมแขกลงไปเลยจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆยำวุ้นเส้นของเราเดี๋ยว ใส่ผักขึ้นช่ายลงไปเลยจ้ะ เกลือเทศ คลุกเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ว่ายำหน่อยเดียวได้เต็มกะละมังอีกแล้วจ้ะเพื่อนๆน่ากินไหมจ๊ะยำวุ้นเส้นของเราจ้ะนี่จ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะยำวุ้นเส้นแซ่บๆจ้า แซ่บนัวมากๆเลยจ้ะ ไม่ต้องใช้ ผงนัวหรือผงชูรสเลยจ้ะนี่จ้ะเพื่อนๆมากินด้วยกันจ้า